เขียนคำว่าตาใจดีสิครับ อืม อืม
ตออาตา ในหวนต่อใจ จออีดี
อืม
จาใจดี
อืม แล้วมันจะพอดอเด็กไหมเนาะ อืม อืม แล้วก็ ปูนา มีปูนาดิ มีปูนาเขียนยังไงเนาะ
มออีมี บออูบู
อืม
นออานา
อืม
มีบูนา
โอ้โห สุดยอด มี แล้วปูอะเขียนไง เขียนให้จบคำดิลูก มีปูนาเขียนไง นาเขียนไง โอ้โห เก่งมากเลย บ๊ายบาย